ว่าและเอาละเอาละ
อ่ะเดี๋ยวเช็ดตัวกินน้ำแล้วเช็ดตัวนะขึ้นบ้านนะคนสวย แล้วหนูเอาตีลงไปเขี่ยเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง ฮะ นั่น ไอตัวแสบ นั่นนั่นนั่นไงเป็นไงอะอะ ไอตัวแสบกินน้ำในรูกินน้ำในรูเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวหยุดหยุด stop สตุดบนเละเละตา เละนั่นนั่น
ไง ไงล่ะ
น้ำในรูสะอาดไหม
ไงล่ะเล่นน้ำนี่เป็นไง
นั่น นั่น นั่น
เอ๊ะแช่น้ำแช่น้ำร้อนร้อน
ไอตัวแสบ
เป็นใครวะเนี่ยฮะ
โอ้โหเหมือนพี่มันเลยนั่น โอ้โห
เพิ่งอาบน้ำมาเมื่อวาน
นั่นนั่นนั่น
อ่ะเข้ามาเข้ามานี่เข้ามานี่ดิ
เอาพอพอเอาชามไปให้ป้าเร็วเอาชามไปให้ป้าเร็ว
เดี๋ยวมาเฟิร์นเฟิร์น
ไปเร็วลุกลุกเพลินไปเอ
ตามมา
อเอาเอาชามมา
ตามมาก่อน
เอาชามไปให้ป้าเอาชามให้ป้า
เอามานี่เอามานี่
ขุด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 
เอามานี่ดิโอ้โห แน่นอน
อ่ะเอาโอเคหนูร้อนแล้วแม่พาขึ้นห้องแอร์แล้วโอเคโอเคไป
แน่นอนจริงเอามานี่เอามานี่นี่ไม่แท้
อ่ะ
ไม่เอา
ไม่แทะตบนี่ ตีตีตี เอาเตรียมขึ้นบ้าน ไป ไปหาลุงเล็กนู่นไปไปไปหาลุงเล็กนู่นไม่เอาไปเลยนู่นลุงเล็กมานู่น
มามามา
มานู่นหาลุงเล็กนู่นเอ้ย หาลุงเล็กนู่นอืมฝากเนื้อฝากตัวหน่อยฝากเนื้อฝากตัวลุงเล็กก่อน อืม หลานเล็กอยู่นะหลานยังเล็กอยู่นะ
ครับ